สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเคล็ดไม่ลับของคนเกษตรครับ พบกันวันนี้กับ EP 5 ซึ่งผมให้ชื่อตอนว่าการขุดนั้นง่าย แต่การแก้ไขนั้นยากครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็จะมานำเสนอ เกี่ยวกับเรื่องราวและประสบการณ์ของผมที่เกิดขึ้น จากการตัดสินใจที่ผิดพลาดครับ ในการปรับเพื่อขยายพื้นที่การเพาะปลูก ในแปลงเกษตรของผมเองครับ อุปสรรคมากมายในแปลงใหม่นี้ครับทำให้ผมได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับการแก้ปัญหาเพราะ เมื่อเกิดปัญหาเราต้องแก้ครับ แก้ไข จนได้พบกับโอกาสที่ดีกว่า ด้วยความอดทน และหัวใจที่ไม่ท้อครับ นี่คือแปลงเกษตรของผม มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 5 ไร่ เป็นการลงทุนเพียงครั้งเดียวครับ ได้แบบที่ถูกใจ ผมปลูกพืชผสมผสาน โดยพืชหลักก็จะเน้นกล้วยหอมทอง สามารถเก็บขายได้ตลอดปี 60 ครับ จึงทำให้ผมคิดขยายพื้นที่ในปีต่อมา พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ที่ผมจะขยายเพิ่มเติมอีก 5 ไร่ครับ เดิมเป็นที่นาเช่นเดียวกันกับแปลงแรก แต่ความผิดพลาดก็เกิดขึ้นจากตัวผมเองครับที่ไม่รอบคอบ อย่างแรกเลย ด้วยตัวผมเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มีระดับดินที่สูงกว่าแปลงแรก จึงคิดขุดแบบท้องร่องรอบสวน ก็น่าจะเหมาะ ดินที่ได้จากการขุดก็คงเพียงพอในการปรับพื้นที่ส่วนกลาง 2. ผมพลาดที่ไม่ได้ไปดูหน้างานก่อนตัดสินใจครับ นี่คือแบบที่ต้องการในการขยายพื้นที่ในแปลงใหม่นี้ และมีการพูดคุยตกลงกันก่อนทำการขุด คือ ท้องร่องมีขนาดความกว้าง 2 เมตร ตลอดแนว มีคันดินกั้นระหว่างท้องร่อง จุดละ 4 เมตร มีการวางท่อ PVC เชื่อมต่อกันทั้งหมด ความกว้างของคันดินโดยรอบ 7 เมตร ตลอดแนวความลึกของท้องร่อง 2 เมตรครึ่ง และนี่คือแบบที่ได้หลังจากการขุด หากเปรียบเทียบ การขุดในแปลงแรก กับการขุดในแปลงใหม่ มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ จึงทำให้แปลงใหม่ของผมไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ดังนั้นที่ผมบอกกับเพื่อนๆว่า การขุดนั้นง่าย ง่ายจริงๆครับ ขุดง่าย แต่ไม่ได้ตามแบบครับ แต่ผมก็ต้องทำใจยอมรับมันครับ และการลงทุนครั้งที่หนึ่งของแปลงใหม่นี้ ผมจ่ายไป 45,000 บาทครับ เมื่อผมขุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจึงชักร่องและได้เริ่มลงมือปลูกในช่วงหน้าแล้ง ดูแลรดน้ำจนต้นไม้ที่ปลูกมีความแข็งแรง พืชหลักที่ผมปลูกก็คือ มะม่วงและมะพร้าวแกงครับ มะพร้าวที่ผมนำมาปลูก นั้นเป็นมะพร้าวแกงสวี พันธุ์ลูกผสมหนึ่ง จากศูนย์วิจัยพันธุ์พืชจังหวัดชุมพรครับ ส่วนพืชที่ปลูกเสริมก็คือ กล้วยหอมทอง เหตุที่ลงกล้วยหอมทองในแปลงใหม่นี้ ก็เพราะว่า เรามีหน่ออยู่แล้วครับ อีกอย่าง ผมเองก็มีประสบการณ์ในการปลูก จึงคิดว่าคงจะได้เก็บผลผลิตขายก่อนมะม่วงและมะพร้าวอย่างแน่นอน แต่เมื่อเวลาผ่านไป 5-6 เดือน ผมก็ต้องเจอปัญหา ครั้งที่สองครับ เมื่อฝนมาปลายปี มีน้ำขัง ต้นไม้ที่ว่างามๆก็ค่อยๆยืนต้นตายไปทีละต้นสองต้น จนแทบจะหมดทั้งแปลง จะมีก็แค่ต้นมะพร้าวที่ยังพอเหลืออยู่บ้าง แต่ก็ไม่ทั้งหมดนะครับ กลางปี 62 ผมจึงคิด หาวิธีทำให้พื้นที่ตรงนี้ สามารถเพาะปลูกได้ และคิดจะปลูกมะพร้าวให้ได้ครับ ผมจึงใช้รถไถ ในการปรับพื้นที่ด้วยตนเอง โดยยกร่องให้สูงขึ้น เพื่อป้องกันน้ำท่วม ตอนแรก ผมว่าจะจ้างรถแมคโครมาขุดทำเป็นท้องร่องระหว่างต้นมะพร้าวทุกแถว แต่ด้วยค่าใช้จ่ายที่สูง ผมก็เลย ทำเองครับ และนี่ก็เป็นการปรับพื้นที่ ในแปลงใหม่ครั้งที่2เสียค่าใช้จ่าย ในการเติมน้ำมัน ประมาณ 4,000 บาทครับ เมื่อผมปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้ปลูกต้นน้อยหน่า แซมต้นมะพร้าว ทั้งสวนครับ ผมดูแลรดน้ำ จนแตกยอดแตกใบ สวยงาม ทั้งน้อยหน่าและมะพร้าว ส่วนร่องน้ำ ระหว่างแถวนั้น ผมได้ปลูกข้าว ไว้เลี้ยงไก่บ้านครับ จนทำให้ ผมก็มั่นใจว่าการยกร่องในครั้งนี้ จะทำให้ผมยิ้มได้ แต่ก็ต้องผิดหวังอีก เป็นครั้งที่3เมื่อเกิดน้ำท่วม ในปี 63ในที่สุดจากความเครียดก็ทำให้ผมเริ่มชินครับ และคิดให้กำลังใจตัวเอง ว่าทุกปัญหาย่อมมีทางแก้ ธรรมชาติกำลังทดสอบเราครับ ความพยายาม และความอดทน จะช่วยให้เรา ฝ่าอุปสรรค ต่างๆได้ ในสักวันครับ ดังนั้นผมจึงตัดสินใจปรับพื้นที่ ในแปลงใหม่เป็นครั้งที่3อย่างไม่ลังเลครับ ให้รถแมคโคร ขุดและแก้ไขท้องร่อง เป็นแนวยาว เพิ่มเติมทั้งหมด และยกโคกระหว่างต้นมะพร้าวทุกต้น เพื่อเตรียมปลูกพืชชนิดใหม่ ในกลางปีนี้ ผมเองต้องขอบคุณ ทีมงานจากเพจ TM บุรีรัมย์ ที่ให้คำแนะนำ ในการ ปรับ พื้นที่ในครั้งนี้ ขอบคุณ น้องจ๋อ ที่ใช้ประสบการณ์ ความชำนาญในการขุด และมีความตั้งใจในการทำงาน จนสามารถปรับพื้นที่ ได้ตามที่ผมต้องการ การปรับพื้นที่ในครั้งที่3นี้ ผมเสียค่าใช้จ่าย 18,000 บาท ตอนแรก ผมคิดว่า จะจบเพียงแค่นี้ เพราะทุกอย่าง ในแปลงใหม่นี้ มีความสมบูรณ์แบบและสวยงามมากแล้ว แต่เนื่องจากผมได้ขยายพื้นที่เพิ่มเติม อีก3ไร่ในเวลาต่อมา ผมจึงมีความจำเป็น ต้องปรับพื้นที่เป็นครั้งที่4ซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้ายครับ ของแปลงนี้ ด้วยการจ้างรถขนดินมาถมอีก 60 คันรถ และใช้รถไถปรับหน้าดิน ให้ได้ระดับที่สูงขึ้น เพื่อความสะดวกในการให้น้ำให้ปุ๋ยต้นไม้ และสะดวกในการเดินรถต่อไปครับ ซึ่งผมต้องเสียค่าใช้จ่ายอีก 13,000 บาทครับ จากบริเวณที่ปรับใหม่นี้ เพื่อนๆอาจสงสัย ว่าผมยกโคกทำไมคำตอบก็คือ ในตอนแรก ผมตั้งใจจะปลูกทุเรียน แต่ทุเรียนเป็นพืชที่ปลูกยาก และดูแลยาก ลงทุนสูงและประสบการณ์ ผมก็ยังไม่มี จะมีก็แค่เพียงการทดลองปลูกมาแล้ว 8-9 เดือนในแปลงแรกที่ผ่านมาเท่านั้นครับ ซึ่งผมเองก็ยังไม่มั่นใจว่าจะทำได้สำเร็จหรือเปล่า รู้แค่เพียงว่าผมดูแลเป็นอย่างดีที่สุดในแบบของผม จนทุเรียนแต่ละต้นแตกยอดแตกใบ พอให้ผมได้ชื่นใจ ในวันนี้ผมตัดสินใจแล้วว่า ในพื้นที่ตรงนี้ ผมจะปลูกผลไม้บ้านๆ นั่นก็คือน้อยหนาครับ ผมจะปลูกน้อยหนาแซมต้นมะพร้าวทั้ง 5 ไร่ ถึงแม้จะเป็นผลไม้ราคาถูกก็ตาม แต่ผมคิดว่าเป็นพืชที่น่าสนใจ และเหมาะกับสภาพพื้นที่ของผม ทั้งปลูกง่าย มีความคงทน ด้วยต้นมะพร้าวที่โตและสูงขึ้นทุกวันครับ ต้นน้อยหนาที่มีทั้งใบและต้นที่มีกลิ่นเหม็น จึงเหมาะมากที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้สำหรับการเลี้ยงวัวครับทำสวนก็ต้องมีปุ๋ย เลี้ยงวัว ก็ต้องมีหญ้า ผมได้เจาะน้ำบาดาล และติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์โดยเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมด 20,000 บาท ตั้งใจว่าจะต่อสปริงเกอร์รดน้ำต้นมะพร้าว ต้นน้อยหนา ต้นหญ้า ก็คงงามปล่อยวัวให้เดินในพื้นที่ 5 ไร่ เลี้ยงไม่ต้องให้ตัวเองต้องเหนื่อยมากครับ ทั้งยังได้ประโยชน์ เรามาดูค่าใช้จ่ายในการปรับพื้นที่เพียง 5 ไร่ของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งที่ 1 45,000 บาท ครั้งที่ 2 4,000 บาทครับ ครั้งที่ 3 18,000 บาท ครั้งที่ 4 13,000 บาท และค่าเจาะบาดาลติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์อีกประมาณ 20,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 100,000 บาทครับ จากความผิดพลาดทั้งหมดทำให้ผมต้องเสียเวลา และต้องเสียทั้งค่าใช้จ่ายที่มากมาย ผมจึงอยากบอกกับเพื่อนๆ เกษตรที่คิดจะปรับพื้นที่ต่างๆ ว่าการขุดนั้นง่าย แต่การแก้ไขนั้นยากครับ ดังนั้นต้องรอบคอบ คิดให้ดี ถ้าไม่อยากเป็นเหมือนผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ในช่องเคล็ดไม่ลับของคนเกษตรสำหรับคลิปต่อไป EP 6 ต้นไม้ที่โตไว คือต้นไม้ที่ปลูกวันนี้ อยากรู้ว่าแปลงเกษตรผสมผสานของผมนั้นปลูกอะไรบ้าง มีวิธีการดูแลอย่างไร อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ